Test เสียง test เสียงทุกคน stream Free Fire เล่นกับคนดูนะ ไม่มีอะไรเล่นหรอก ทุกคนแป๊บนึง หาของแป๊บ หาของแป๊บ โอ้ยมา โอ้ยเสียงเสียงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ยเสียงเสียง ดังชิบหาย โอ้ไม่โอเค เชี่ยนี่ต้องเก็บมันถึงสิบเหรอวะ มันเก็บจากไหนวะ เฮ้ย มันเก็บจากไหนวะผม ผมก็มีแค่เนี้ย สี่สิบห้าตอนนี้ น่าจะถึงสิบห้าแล้วว่ะ เล่นละ ก็ไม่แหลกมากก็ถือว่าลื่นนะทุกคนเออ ก็ถือว่าลื่นไม่ได้แหลกมาก อ่าทุกคนทุกคน ไหนไหนไหนดูสิ เกมนี้ ผมก็เล่นกากอยู่อ่ะ ไม่ใช่ก็ไม่ได้กากมากกันนะอืมก็ ก็ใช้ได้อ่ะเออ เฮ้ยทุกคน โอ้ยขี้อัดตัวว่ะ โอ้ดูอัดตัว ทุกคนผมดูอัดตัว เฮ้ย แล้วมาเล่นแล้วมาแหลกอะไรเนี่ย อ้าว มันเด้งแล้วเอาเฮ้ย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  เดี๋ยว ปรับแค่นี้พอ เสียงพูดกูแม่งเบาว่ะ เบาวิวเลย แป๊บนะเสียงพูดพี่เบามากเลยใช่ไหม โอเค มา ตั้ง stream ให้มัน delay ไว้นะทุกคน ไม่ชอบไอ้พวกดัก stream เนี่ยเออ ตลอดเลยโอ้โหไอ้เหี้ยกูโตย เพื่อนเพื่อนชุบหน่อยฮัลโหล โอเคได้แล้ว เมื่อกี้
ช่วยด้วย
โอเค กูช่วยยังไงเพราะตอนนั้นมึงก็ไม่ช่วยเพื่อน มึงไม่ช่วยเพื่อนตอนนั้นแล้วมาให้กูช่วยอะไรมึง อะไรมึงวะ โอเค อะไรเนี่ยปิดเสียงในเกมมันยังจะเป็นได้อีกเหรอ ปิดแล้วนะ ปิดเสียงในเกมได้ไม่ใช่เหรอ ทุกคน ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าผมใช้แอปอะไรในการ stream เพราะไม่ stream จริงๆ stream ไม่ได้เลย จะต้องใช้แอปตัวช่วยเอาง่ายๆตัวช่วยในการ stream ก็ไม่มีใครดู stream กูสักคน ไม่มีใครอยู่ข้างบนใช่ไหม มีความกลัวหวาดเสียว ไอ้พวกนี้มัน ชอบดักคนให้ขึ้นมาข้างบน แล้วแม่งก็แอบยิงตาย ไอ้เชี่ยแม่งยิงเพื่อนกู โอเคทุกคน โอเคสองเม็ด แตกหนึ่งสองเม็ดไปดิ เกาเหรอท้าเทพเจ้าเหรอ ท้าเทพเจ้าเหรอว่างาดยิงแกะเทพเจ้าตายดี เอ้ยดูเหมือนจะตีมภาพไม่ชัดนะทุกคน เดี๋ยวทุกคน โอเค พี่ตั้ง ปรับภาพไว้ไหม เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ดูก่อน ของพี่ ภาพสูงสุดได้เจ็ดร้อยยี่สิบ โอเคนะทดสอบดูสิ ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งสตรีมเป็นขี้อะไรวะ โอ้ก็กูสายด่าอยู่แล้วทุกคน สายด่าไม่ได้ด่าเยอะ เหมือนในพวก พวกอะไรนะ ชอบด่า พวกไอ้สอนราม พวกเด็กกระโปรงไอ้หน้าขาวอะไรเนี่ย พี่ก็ไม่ใช่คนแนวนั้นนะ ไม่ได้ด่ามาก ถ้าจำเป็นก็จะด่า อย่างเช่นไอ้เนี่ยมัน มันแอบอะไรของมันวะ จะแอบทำไมวะ เฮ้ยนี่ก็พี่ดี มึงก็หลบเหรอหลบเหรอเม็ดเดียวไปดี เม็ดเดียวไปดี มันจ้าคิมจ้า พี่รู้นะว่าตรงนี้มันมีหนึ่งคนเว้ย ที่แม่งแอบ โอเค แตกนะแตกกันหน่อย โอเคเสียโอเคชนะ ที่หนึ่ง เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร เฮีย stream กูไปเรียบร้อยแล้วไม่เหลือแม้แต่ขี้อะ เน็ตอะไรเนี่ยคน โอ้โหขนาด คอมแม่งไม่ดีอ่ะเปิดสูงไม่ได้เลย ภาพแม่งไม่โหลดสักที คอมเฮียอะไรเนี่ย stream จะเริ่มเมื่อน้อยกว่าหนึ่ง โอเคช่างแม่งกลับแหละ โอเคนะทุกคน พูดมาหน่อยก็ดี พี่ก็ได้สี่คิวนะ ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้เร็วมากอะไรหรอก แต่มันก็ไก่อะเอาง่ายๆ คือพี่ใช้คำว่าไก่ได้เลยนะ คือคุณภาพอะปรับได้เว้ย คือพี่คงพี่ปรับภูมิได้ว่าพี่ของพี่มัน คุณภาพสูงสุด เจ็ดร้อยยี่สิบ แม้ก็เยอะกว่านั้นนี่แหละพี่ไม่ได้ดูเพราะของพี่มันกา มันสูงได้แค่เจ็ดร้อยยี่สิบ แต่ว่าพอเปิดสูงเจ็ดร้อยยี่สิบปุ๊บ ทำเหี้ยไม่ได้เลย แม่ง กูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย สัส สตรีมไม่ได้อันดีอะไรนะ เนี่ยก็อ่านอยู่นี่ อืมเอานะทุกคน ก็เดี๋ยวนะพี่ ไอ้ ไม่ว่า อะไรเนี่ย stream เข้าไม่ได้ เฮ้ย คอมเป็นไรไม่รู้ stream จะเข้าได้ไหม อืมนะ ภาพก็ไม่ชัดเท่าไหร่ อ่ะเห็นกล้องนั้น อืมอืมนี่แหละ อืม เดี๋ยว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  ดิโป้กูต้องบังแน่นอน หน้าโอ้ ช่างเหอะปิดกล้องปิดกล้องทุกคน โอ้ปิดกล้องปิดกล้อง ปิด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 